สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวส่งงานให้กับ FC แล้วก็ เอาเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นทางเลือกนะครับให้ท่าน เบิ่งแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อนะครับ Extreme Hard Rock จากผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ NEC VXC VersaPro นะครับ ตัวนี้ CPU Core i5 แต่นะครับรองรับ Windows 7 ซึ่ง โน้ตบุ๊กตัวนี้ ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ขนาดของเขาค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างหนา ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมบ่แนะนำให้ ท่านซื้อมาใส่งาน Extreme นะครับหรือซื้อมาใส่งาน เกี่ยวกับ งานเพลงงานบันเทิงงานคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้บ่เหมาะนะครับ ถึงแม้จะเป็น CPU Core i5 ก็ตามนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะครับโน้ตบุ๊กรุ่นเก่า กะเบิ่งเอาโลดครับ แต่สมัย Windows 7 นะครับ โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าบางตัวนะครับ บางตัว เล่นได้อย่างไหลลื่น แต่ตัวนี้นะครับบ่ผ่านนะครับ ผมต้อง บอกว่าบ่ผ่าน แต่ถามว่าเล่นได้บ่เล่นได้ครับ แต่เล่นไปนานๆจักหน่อย เริ่มมีอาการนะครับบ่เหมาะที่จะเอาไปออกการออกงานนะครับ เครื่องนี้ต้อง แนะนำแบบนี้นะครับ ให้ท่านหลายๆท่านนะครับ อย่าไปซื้อโน้ตบุ๊กเก่าแบบนี้นะครับ มา ใส่การใช้งาน หรือเป็นโน้ตบุ๊กของท่านซื้อมาใหม่แต่โดนแล้ว แต่ท่านยังรักษาดีนะครับก็คือความหมายมันบ่เหมาะกับ งาน Extreme Hard Rock นะครับ ผมจะมารีวิวให้ท่านเบิ่งกันนะครับ เล่นไปที่แรกนี่ เล่นได้ปกติดี แต่เล่นไปนานๆนะครับมันจะเป็นอาการจังใดจังเบิ่งกันครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับจาก จังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีนะครับ ซึ่งผมแนะนำเพิ่นไปแล้วว่าถ้ามีงบซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะครับ เมื่อมีโน้ตบุ๊กใหม่แล้วให้ส่ง Hard Rock นะครับชุด Hard Rock ที่ท่านซื้อไปนี่ นะครับชุด Hard Rock ที่ท่านซื้อไปนี่ให้ส่งกลับมานะครับ ส่งกลับมาผมจะ ติดตั้ง ให้ท่านใหม่กับเครื่องใหม่นะครับ แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย คือเก่านะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นก็สิเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดส่งกลับไปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการลง Windows ค่าใช้จ่ายในการจัดการให้ ซึ่งบ่แม่นค่าชุดอันนี้ ซึ่งท่านซื้อไปแล้วนะครับ ผมก็ดูแล คือเก่าแต่จะมีค่าจัดส่งแล้วก็ค่าลง Windows ถ้าบ่ได้ลง Windows ใหม่นะครับ ผมก็คิดแค่ค่าจัดส่งกลับไปแค่นั้นเองนะครับ ผมดูแลหลังการขาย ซึ่งจะฟรีทุกอย่างไปเลยก็เป็นไปบ่ได้ครับ จะให้ผมฟรีทั้งค่าจัดส่งกลับ กับบ่ไหวคือกันนะครับ ผมได้ส่วนแบ่งจากการขายอันนี้ก็หลักร้อยนะครับ ถ้าจะให้แบกรับภาระดูแลฟรีทุกอย่างรวมไปถึงค่าจัดส่งกลับนี่ คงจะบ่ไหวนะครับ อธิบายให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ มาเปิดเครื่องกันบ้างครับ ทดสอบกันเลยนะครับบ่พูดพร่ำเพื่อไปหลาย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็น Windows ที่มากับเครื่องนะครับที่เพิ่นลงมา ตั้งแต่เพลงแรกก็เล่นบ่ได้นะครับ อันนี้ยังไคแน่นะครับ ผมลง Windows ใหม่นะครับ จัดการใหม่ เล่นได้ครับเพลงแรกนี่สบายๆครับ ก่อนที่จะไปทดสอบ Extreme นะครับ ไปเช็คสเปคเครื่องนี้กันนะครับ คลิกขวาที่ This PC แล้วก็คลิกซ้ายที่ Property ครับ เนี่ยจะซาๆนะครับ ผมได้ติดตั้ง Windows 10 Pro ให้นะครับ CPU Core i5 รหัส 2520M นะครับ 2.5 GHz ก็ถือว่าตัวเลขนี่ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงกับ CPU แรม4 GB สบายๆครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ผมบ่มั่นใจว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาหรือ SSD แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น SSD ล่ะ จะดีขึ้นบ่นะครับ Hitachi 250 กิก เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ถามว่า จะเปลี่ยนเป็น SSD นี่มันจะหายบ่ ผมก็บ่มั่นใจนะครับบ่มั่นใจ แต่ CPU ค่อนข้างดีนะครับ CPU 4 core Core i5 นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น SSD ล่ะนะครับก็คงจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของค่าฮาร์ดดิสก์ SSD นะครับ240 จิกผมจำหน่ายอยู่ที่รวมติดตั้งนะครับจำหน่ายอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ 1,490 บาทนี่ถ้าเปลี่ยนล่ะ จะดีขึ้นบ่ผมตอบบ่ได้นะครับ มันต้องลองนะครับ แต่ FC นะครับลูกค้าอาจจะ จำกัดในเรื่องของงบประมาณนะครับ กับว่าเป็นหยังนะครับ มาทดสอบกันนะครับ นี่ครับฮาร์ดดิสก์250กิก น่าจะธรรมดาครับ250กิกฮิตาชินะครับ เนี่ยครับฮาร์ดล็อกเสียบเข้าไปเลย จะเสียบด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ ว่าแต่ให้ ไฟ อยู่ฮาร์ดล็อกสีเขียวนิ่งบ่กระพริบนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงดังๆจักหน่อย เพื่อที่จะให้เสียงเข้าที่สมาร์ทโฟนที่ผมถ่ายอยู่นี่ได้ชัดเจนนะครับ เปิด eXtreme Karaoke ขึ้นมาครับ จะทดสอบโดยงานเพลงที่ผมทดสอบอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งจะวัดได้ว่าจะสะดุดบ่สะดุดมีปัญหาบ่มีปัญหา ก็อยู่ที่เพลงนี้เลยนะครับ บ่รู้ว่าเสียงจะดังส่ำใดนะครับ นี่เพลงเพื่อชีวิตนะครับ จวดครับ ลำโพงก็แตกๆเร่งแฮงกว่านี้ก็บ่ไหวครับ เอาแบบ จักกลางเพลงนะครับ เครื่องหนึ่งบ่เอาจบเพลงดอกครับมันยาวไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จับไหลสิลงบ้าน รอบ่นานดอกเด้อน้อง เมียเผลอเจอกันไหม คำเอ่ย กด F9 ครับ ขยับ ไปห้อง เตยเลยครับ เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสามวัย เธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใย อยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา เดี๋ยวไปเพลงต่อไปครับ เป็นเปิดวงครับ เปิดวงหมอลำนะครับ ที่ผม ทดสอบอยู่เป็นประจำครับ ตอนนี้ยังบ่สะดุดยังไม่มีปัญหาครับ ไปเพลงที่2ครับ จวด เสียงอาจจะเบาแน่ได้ครับ เพราะว่าลำโพงตัวนี้มันบ่ค่อยดังครับ เปิดวงต่อไปครับเอาขึ้นห้านไว้เลย ตอนนี้ก็ยังบ่สะดุดนะครับบ่ทันงักอย่างเลยครับ ดีขึ้นหลายเติบครับ เปลี่ยนไป เอาสุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดอยากจะได้ Extreme Hard Rock นะครับ ราคา 3,660 บาทนะครับ ได้แฟลชไดรฟ์นำได้ Hard Rock นำแล้วก็ติดตั้ง soundfont ติดตั้ง มีไฟล์เพลง EMK จากอดีตถึงเดือนปัจจุบันนะครับ มี XMK LT มากับ Hard Rock อยู่แล้วนี่ 2,306 เพลงนะครับ soundfont Banana Music Limited Edition นะครับ เป็น soundfont แสดงสดของอาจารย์กล้วยมิวสิกนะครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ ชุดนี้ 3,660 บาท ส่งโน้ตบุ๊กมานะครับ ผมคิดค่าดำเนินการเพิ่มอีกเป็น 4,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถาม โทรสอบถามผมได้ก่อนนะครับ ที่เบอร์ 061-096-8011 ครับ 061-096-8011 หรือ add ID Line นะครับ หรือ add ID Line มาที่เบอร์ 061-096-8011 ทักแชทมาเลยครับ ทักแชทเข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือมาสอบถามปรึกษากะได้คือกันครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนี่บางที่ท่านแก้บ่ได้ผมอาจจะแก้ได้นะครับ ผมอาจจะซอยท่านได้นะครับ ยินดีที่จะซอยเหลือสำหรับทุกท่านนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้ สนใจ Extreme Hard Rock นะครับจะติดต่อมาได้ครับ คลิปนี้นะครับคงจะไว้ส่ำนี้ก่อนเป็นตัวอย่างเป็น คลิปตัวอย่างที่ให้ท่านเบิ้งเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อ ตัดสินใจส่งโน้ตบุ๊กมาหาผมนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนกับลูกค้าท่านนี้จากลพบุรีนะครับก็จะได้แพ็กจัดส่งกลับไปให้เพิ่นไปใส่การใส่งานกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ ถ้าอัปเกรดแน่นี่ผมว่าน่าจะ work นะครับ แต่ว่าการ คันที่อัปเกรดมันเบิดหลายซื้อใหม่ดีกว่านะครับ แนะนำกันจังซี่เว้ากันตรงๆเว้ากันซื่อๆแบบนี้กันเลยกับผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมและก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ให้คลิปต่อไปครับ ขอบคุณจากใจที่รับชมคลิปจนจบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ